อันนี้เดี๋ยวสอบถามครับเราไปไหนกันครับผม
เอาเข่าก่อนกับค่ะ
อันนี้เราจะไป
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว อันนี้ตื่นยังครับ ตื่นแล้วครับ
โอ้โห ตื่นแล้วก็กินเลยอ่ะ
ไม่รู้กูตัวใหญ่กูต้องนั่งข้าง
นั่งตรงไหนนะครับ
ข้างค่ะ
เราจะไปไหนครับวันนี้
จะไปคาเฟ่พาหญิง
ว้าย
หญิงมาถ่ายรูปคาเฟ่
ว้าย
ให้
โอเคครับ
มิวขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนเลยครับ <laughs> อันนี้เราจะอัดกันนะฮะ
ไปเที่ยวกับขั้นนี้แต่ยีได้ขั้นเดียวเลย
มัน
เข้าไปดิ เอากูต้องเข้าก่อนเหรอ
เออ
ไป
นี่หนึ่งไม่นั่งกลาง
ดันไป
เอามึง
เฮ็ดยังไงนะ
ดันไป นั่งได้ปะ
แต่รถพีเจพีเจท่านบอก
เมาโอเคครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้
แรงมาก
นี่เราถึงไหนแล้วครับ
ถึงไหนไม่รู้
ถึงไหนไม่รู้ นี่เรารอร้านเปิดกันนะฮะ เราจะมากินข้าวอยู่ที่คุกฟู้ด
หน้าห้องน้ำจะเป็นโรงแบบโลก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ เขื่อนลำตะคอง เรากำลังจะมาทานข้าวนะคะ แต่ว่าร้านอาหารยังไม่เปิด เราก็เลยจะมาไหว้พระกันก่อนค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองนะครับ
ด้วย
ค่อนข้างสวย
ไฟ รถไฟ
อันนี้เป็นกังหันลมนะครับ
เฮ้ยป๊อปมือหนังกูไป ป๊อป
ใช่ไงมึงไปข้างบน
ใช่ไหมป๊อปกูไปข้างบน
อันนี้เราจะมาจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินกันนะครับ นี่เราแวะมากินข้าวกันนะครับ ส้มตำโคตรแซ่บ
ลาบหนึ่งต้มหนึ่ง
ไอ้ฟู ยังจะถ่าย
ชิมก่อน ให้น้ำจิ้มมาเลยเหรอ ใช่ น้ำจิ้มไก่ปะหรือน้ำจิ้มอะไร
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมคะ Number one อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งครับ อร่อยไหมครับ
ใส่ของปากก่อนนะ
ชื่นใจเลยแซ่บมาก
บ้านไหนเขาป่าจับแล้ว
กินตีนไหมครับท่านอ่ะเอาให้ตีนให้กิน ไปที่ไหนกันครับ
น่ารักน่ารักน่ารัก
เราจะไปคาเฟ่
ตาดาม
สั่งน้ำก่อนไหม สั่งขนมก่อน
ต้มหวานไม่มี
ขอดูเมนู ได้ยินไหม
โกโก้
เย็น
สวย
น้ำผลไม้
ถึงครับ นี่เราอยู่ไร่สตรอเบอรี่ไร่ลินลี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์ เป็นของฝากนะฮะ เป็นไวน์ผลไม้เพื่อสุขภาพ
เยอะมากพี่
มีหลายราคา 200 300 350 400 ก็มี
ลูกค้าใจซื้อก็เข้าได้
<laughs> ดูก่อนพี่ดูฝนตกเนาะ ตกแต่เมื่อคืนเหรอ
ตกตอนเช้านี่เลยครับ
เอานะ
ตอนตี 3ตี 4นี่แหละ
หนักเลยใช่ไหมฮะ
หนักเลยน้ำขังเต็มหน้าสวนเลยครับ
ผมก็นึกว่าใครมาวิ่งโอ้โหรดน้ำไป
ไม่ครับน้ำโอ้โห
<laughs> กลับเดินดูก่อนพี่
ครับผม
ครับ
ฝนใหญ่ใหญ่เลย
อ๋อ มันแฉะฝนตกเมื่อคืน ตอนตี 3ตี 4เขาบอก เออ อันนี้มันแฉะนะฮะ เราลงเก็บไม่ได้นะครับ โอ้แฉะแฉะจัดเลยฝนตก น่าจะไปสวนอื่นกัน อ่ะ เอามาไล่เลิฟสตรอเบอรี่ นะครับ อยู่ที่วังน้ำเขียวอำเภอปากช่องจังหวัด มหาสารคามเอ้ยจังหวัด นครราชสีมานะครับ อันนี้เรามาสวนที่เท่าไหร่นะฮะที่3ใช่ไหม2โอเคสวนที่2อันนี้ชื่อไร่ว่าอะไรครับคุณคำเชิดครับ
จากว่า
<laughs> ไร่
ไล่เลิฟเลิฟ
เลิฟเลิฟ by คำเชิด <laughs> ที่นี่ไร่เลิฟสตรอเบอรี่ณวังน้ำเขียวสามารถเก็บผลสดได้ตลอดทั้งปีนะครับปลูกตลอดทั้งชาติโดยไร่เลิฟเลิฟ อันนี้ง่วงนอนใช่ไหมครับ
ขี้คานละสิเริ่มขี้คานละสิ
<laughs> อ่ะครับผม เราจะเดิน ไปหาเจ้าหน้าที่หรือพนักงานนะครับ ว่าสอบถามว่ามีลูกผลสดให้เก็บไหมครับ ถ้าไม่มีเราก็ซื้อเอาครับ แล้วก็ไปใส่ต้นเก็บทำเนียนนะครับ
กิโลครับกิโลละ100ครับ
โอเคครับ นี้ ทางไร่เขาให้ชิมนะครับ มันว่าอร่อยไหมครับ คุณมินนี่ครับ ชิมหน่อยฮะ
ให้ชิมเหรอ
ใช่ครับ
มันช้ำแล้วไง
เป็นยังไงครับ <laughs> เราต้อง อ๋อโอเค เดี๋ยวเรา รสชาติค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ค่อยไปเก็บข้างบนนะครับ โอเค มีลูกไหมครับ วันนี้ลูกใหญ่เลยสวยครับวันนี้สวยมากเลย
สวยไหม
ช้ำๆคนเก็บครับ
อันนี้อร่อย
โอ้ย
<laughs>
โอ้ my god
อันนี้ได้กี่ลูกแล้วครับ ขอดู 1 2 3 4 5มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะครับ อร่อยไหมครับ <laughs>
เราต้องเก็บก่อน
ฮะวงอะไรนะ โอเค <laughs> บายบายค่ะ บายบาย บายบาย <laughs> บาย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  จุ๊บด้วย จุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บด้วย <laughs>
บอกคือ
โอ้โห มะเขือ
บักคือ
ไง
ออมเดียวอ่ะ กำเดียวเต็มกระทะ
อะไร ฮะ อะไรนี่
สารแม่
สลัดแหน่โอ้ พอดีเรามา เทศกาลอะไรนะเบญจมาศ สวนเบญจมาศดอกไม้บาน อยู่ที่วังน้ำเขียว
เบญจมาศบานในม่านหมอก
เบญจมาศบาน อ๋อเบญจมาศบานในม่านหมอก
Yes sir
โอเค
กินก็กินไม่ได้ มันคงจะหนาเหนียว มันสำหรับยักษ์กิน
มะเขือยักษ์
เขาวางฟองน้ำด้วย
ไม่ใช่ครับ มันหลีนครับผม นั่นกระต่ายนะครับ อันนี้เป็นหมวกนะฮะ
ได้นะครับ ได้ ร้อยเดียวครับ
จัดมา
ร้อยเดียวเดี๋ยว เราจะได้เลขราวเย็นนี้
ใช่ ขอหวยขอเบอร์
รู้สึกแปลกๆก่อนนะ <laughs> ยายนี่จับแปลก
อันนี้เราอยู่คำชะโนดนะครับ วังน้ำเขียว
ถ้าถ้ำมีถ้ำเลยเหรอ
มีถ้ำด้วย
ไป
ฉันจะมาถ่ายรูปก่อนนะ
กำลังเข้าถ้ำกัน เย็นเขาน่าจะเปิดแอร์นะ โอ้สาธุ อันนี้น่าจะบนกันเนาะ บนเราก็ถือได้สมหวังแล้วก็มา อันนี้เราก็ได้ออกมาจากถ้ำกันแล้วนะครับ เราจะไปดูธูปที่เราจุด ก่อนที่จะเข้าถ้ำกันนะครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลาประมาณบ่าย 2:30นะครับ ตอนนี้คนประชาชนก็เริ่มทยอยเข้ามากราบไหว้สักการะ นะครับท้าวเวสสุวรรณและองค์พ่อปู่พญานาคนะครับ เรามาดู เลขที่องค์พ่อปู่และ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับให้ตัวนี้นะครับ สภาพหลังที่เราเข้าถ้ำพญานาค และไหว้ กราบไหว้ขอพรสักการะองค์พ่อปู่และท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะครับก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวก็
ไปหนองแปบ